เนี่ยค่ะ อย่างตัวเมื่อกี้เป็นของชำร่วยของขวัญปีใหม่นู่นนี่นั่นใช่ไหมเขายกตัวอย่างว่าเป็นเนคไทถักพิกัดมันจะเป็นหกหนึ่ง เพราะว่าเขามองที่ตัวเนคไทมันถักมาจากอะไร ต่อมาค่ะโคมไฟฟ้า พิกัดแม่คือเก้าสี่ กรอบรูปทำด้วยไม้พิกัดสี่สี่ผ้าคลุมไหล่เห็นไหมคะกลับไปเป็นสิ่งทอแล้วถึงแม้ว่าจะใช้กันต่างกันเนคไทกับผ้าคลุมไหล่พิกัดเป็นอะไรคะลูกหกหนึ่งอันขึ้นต้นผ้าเช็ดหน้าหกสองหมวกถักหกห้า เพราะเขามองว่ามันเป็นหมวกต่อมาค่ะหมวกสานหกห้าเช่นเดียวกันถ้าเป็นลูกไม้แกะสลักสี่สี่สองศูนย์พวกนี้ค่ะมันจะจัดหมวดแต่ถามว่าจริงๆแล้วเวลาเราไปทำงานอ่ะหนูต้องท่องพิกัดขนาดนี้ไหมเมื่อกี้มีคำถามแล้วใช่ปะ อาจารย์ตอบแล้วนะว่าไม่ต้องยกเว้นว่าอะไรคะลูกหนูไปทำบริษัทที่เป็นบริษัทชิปปิ้งบริษัท freight forwarder แต่ถามว่าเราจะได้ข้อมูลพิกัดศุลกากรลูกค้าเราได้ยังไงล่ะดูจากไหนคะลูกใบขนเก่าไงเพราะว่าถ้าเราไปทำงานบริษัทเขาต้องมีลูกค้าเจ้านี้ของเขาอยู่ก่อนแล้วยกเว้นเป็นลูกค้ารายใหม่แต่อาจารย์มั่นใจเขาไม่ให้หนูดูลูกค้ารายใหม่แน่ๆวิธีที่ง่ายที่สุดเลียนแบบลัดที่สุดคือ ขอ job งานเก่าของลูกค้ารายนี้มาเปิดดูแล้วหนูจะรู้ว่าลูกค้าส่งออกอะไรหรือถ้าเป็นนำเข้าลูกค้านำเข้าอะไรใช่ไม่ใช่เราจะได้เตรียมตัวทันว่าเฮ้ยลูกค้ารายนี้เวลาส่งออกเขาส่งออกแล้วขอใช้สิทธิประโยชน์อะไรเพราะอย่าลืมว่าถ้าเราใส่สิทธิประโยชน์ให้ลูกค้าผิดร้องเรียนแน่ๆค่ะหลายบริษัท ใช้สิทธิประโยชน์อีกแบบนึงแต่บริษัทชิปปิ้งดันลืมใส่สิทธิประโยชน์ให้เขาผิดเพราะเขาได้คืนเงินน้อยกว่าที่ควรจะได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บริษัทชิปปิ้งหรือ freight forwarder ต้องรับผิดชอบแม้กระทั่งถ้ามันมีระยะเวลาบอกแล้วว่าต้องขอคืนภายในกี่วัน แล้วหนูไม่ได้ขอคืนกี่วันกี่เดือนขยายได้กี่ปีคราวละเท่าไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าลืมล่ะเราถามว่าบริษัทจะจ่ายไหมไม่มีทางเขาคิดที่ใครคะคิดที่เราเพราะเราคือผู้ปฏิบัติงานใช่ไม่ใช่ตั้งแต่อาจารย์ทำงานมาเคยเจอบริษัทหนึ่งทำใบขนสี่สิบใบ ค่าปรับกรมศุลกากรใบละ หนึ่งพัน เท่าไหร่ละลูก สี่หมื่น ถามว่าเขาจะทำงานอยู่ต่อได้ไหมไม่ได้เขาก็รีบลาออกเลยเพราะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถชดใช้ได้หรืออันนี้เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้อาจารย์เก๋แล้วหนูไปดึงข้อมูลได้นะคะอ่าต่อมาบทที่สิบเอ็ดบทที่สิบเอ็ดอันนี้จะ ถามว่ายากกว่าพิกัดศุลกากรไหมพิกัดศุลกากรหนูมองผ่านได้แต่หนูแค่ อ่านไอตัวเขาเรียกว่าอะไรหลักเกณฑ์สำคัญมันแค่หกอันนั้นให้เข้าใจแค่นั้นเองแต่ถามว่าอันนี้ยากกว่า ตัวสิทธิประโยชน์ทางศุลกากรเพราะว่าสิทธิประโยชน์ศุลกากรนะคะ เวลามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนบ่อยมากเราต้องตามมันให้ทันอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าถ้าวันหนึ่งหนูนำเข้ามาแล้วหนูดันเสียภาษีไว้โดยที่ไม่รู้ว่าวันนี้มันประกาศลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำเรื่องอุทธรณ์ที่กรมศุลกากรขอคืนได้แต่ต้องใช้ระยะเวลา โอเคไหมบทที่สิบเอ็ดขึ้นเลยได้ไหมคะลูกขึ้นเลยได้ไหมเพราะอาจารย์เก๋บอกว่าเอ่อให้อาจารย์ปล่อยถึงตอนกี่โมงแป๊บนึงนะตอนนี้สิบโมงอาจารย์จะรีบให้เสร็จภายใน สิบเอ็ดโมงสิบห้า แต่ต้องดูสไลด์ด้วยโอเคไหม เพราะเดี๋ยวอาจารย์มีบรรยายต่อตอน บ่ายโมงถึงสามโมงวันนี้โชคดีมากเลยใกล้บ้าน เสร็จบรรยายจากที่นี่อาจารย์รับลูกสาวที่โรงเรียนธนินทรเสร็จแล้วให้แฟนไปรับลูกชายสองคนที่ราชวินิตบางเขนแล้วก็ตีมูฟไปสนามฟุตบอลไปซ้อมบอลสองทุ่มกลับเข้าบ้าน กิจวัตรประจำวันเป็นแบบนี้ทั้งบ้านเสาร์อาทิตย์ลูกอุ่นเครื่องเตะบอลนู่นนี่นั่นแล้วบอกว่า วันนี้โชคดีอาจารย์เก๋แซวปกติอาจารย์จะไม่แต่งหน้าเลยถ้าใครเห็นอาจารย์มาอบรมที่ ที่มอรังสิตหรือที่มหาวิทยาลัยเองอาจารย์เก๋บอกว่าวันนี้พยายามทำเป็นหญิงหนึ่งวันเนี่ยพยายามไว้ผมยาวแล้ว แต่ปกติอาจารย์ตัด skinhead ตลอดเลย
ฮะ
ไม่เคยไว้ผมยาวเขาบอกว่าให้เป็นผู้หญิงคือไทยญี่ปุ่นเขาไม่ได้ fix เรื่องทรงผมมากปกติอาจารย์ก็จะทำสีน้ำเงินสีวันนี้ยังแซมน้ำเงินนิดนึงอันนี้ soft ลงลูกพอดีบอลไทยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ ดูไหมคะดูกันปะ ดูไหม อาจารย์นะนอกรอบสองนาทีอาจารย์อุตส่าห์ซื้อเสื้อทีมเชียร์ทีมไทยแล้วไปที่สนาม
รักนอกล่อของใน
ของทรูแบงคอกธรรมศาสตร์
ของในประเทศ
วันนั้นไทยเจอเวียดนามอาจารย์ฝ่าดงจากพัฒนาการให้เพื่อน standby รอใต้ตึกตีรถขึ้นทางด่วนมา เพราะเมื่อก่อนลูกชายอาจารย์เล่นของ True Bangkok เป็นเด็ก academy ตอนนี้ย้ายไปเรียนอุตส่าห์ไปถึงถิ่นผลปรากฏลุ้นและใจหายใจคว่ำยิ่งเมื่อวานที่ผ่านมาดูแล้วสะอื้นวันก่อนที่ดูไม่น่าเชื่อเล่นได้ขนาดนี้เองเหรอ อ่ะเรามาดูต่อลูก สิทธิประโยชน์ทางศุลกากรสิทธิประโยชน์ทางศุลกากรมันเป็นตัวที่ใช้สำหรับ ในเรื่องของการที่เราจะได้รู้ว่าเรานำเข้ามาแล้วหรือ เราตั้งใจจะทำอะไร เราจะได้ปูแนวทางถูกว่าเราควรจะใช้สิทธิประโยชน์แบบไหน
ก็คุณตอนกูอยู่ไหนเนี่ย
สิทธิประโยชน์ไม่ได้บ่งบอกว่าเราต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะเราสามารถใช้หลายๆอย่างร่วมกันได้คราวนี้เรามาดูค่ะของที่ไม่ได้บริโภคในประเทศไม่ต้องชำระอากรหมายถึงอะไรถ้าบังเอิญคุณนำของอะไรเข้ามาผลิตผสมประกอบยังไม่ได้บอกนะว่าอยู่ในเขตไหน หนูนำเข้ามาในเมืองไทยเสร็จแล้วหนูทำการส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอเคไหม ถ้าเรานำเข้ามาแล้วส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่ต้องเสียภาษีสักบาทแต่เราต้องหาสิทธิประโยชน์ให้เจอว่าเราจะใช้สิทธิประโยชน์อะไรโอเคไหม ถ้า เรานำเข้ามาแล้วใช้ในประเทศ กฎมันง่ายนิดเดียวส่งออกหรือในประเทศถ้าเมื่อไรที่เราใช้ในประเทศเราเสีย แต่เราจะทำยังไงให้มันเสียน้อยลงหรือช้าลง ใครเก่งบัญชีบ้างคะลูก ห้องนี้ใครเก่งบัญชีบ้าง ไม่มีเลยเหรอถ้าเรารู้เรื่องบัญชีเราจะรู้เลยว่าการที่เราดึงเงินหรือจ่ายเงินช้าย่อมเป็นผลดีกับธุรกิจ ใช่ไม่ใช่ ดึงให้มันนานที่สุดยิ่งดีโดยเฉพาะช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยใครอยู่ฝ่ายบัญชีอ่ะจะไม่กล้าเดินออกไปที่ไหนหรือไม่กล้ารับโทรศัพท์ใครเลยเพราะอะไรคะเจ้าหนี้โทรทวงเมื่อไหร่จะจ่ายต่อให้ถึงดิวเขาก็ไม่จ่ายแต่อันเนี้ยมันเป็นการชะลอการจ่ายภาษีที่ดูดีที่สุดเพราะว่ามันมีภาครัฐเข้ามาสนับสนุนหรือเอกชนเข้ามาสนับสนุนหรือหน่วยงานอื่นๆเข้ามา support ต่อมาค่ะลูก เขาบอกว่าต้องมีบัญญัติในกฎหมายถึงจะได้สิทธิ์ ถ้ากฎหมายไม่ได้บอกว่าคุณนำเข้าอันนี้มาแล้วได้รับสิทธิ์ไม่ได้ค่ะโอเคไหม ต่อมาเขาบอกว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการส่งออกสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศและทำรงไว้ของสินค้าหรืออุตสาหกรรมบางอย่างแค่นั้นเองสินค้าบางอย่างจะห้ามส่งออกสินค้าบางอย่างส่งออกได้แต่ต้องห้ามต้องกำกับ คือขออนุญาตก่อนไม่ใช่ว่าส่งออกไม่ได้เลยแต่ถ้าคำว่าต้องห้ามต้องห้ามนี่คือไม่ได้ค่ะผิดกฎหมายอาจารย์ยกตัวอย่างให้ใกล้เคียงกับนักศึกษามากที่สุดบุหรี่ไฟฟ้าได้ไหมคะลูกบุหรี่ไฟฟ้าไม่อนุญาตให้นำเข้าส่งออกแต่หลายคนแย้งอยู่ในใจไม่จริงอะทำไมมันมีขายกันเกลื่อนเลยใช่ไม่ใช่ที่มันมีขายกันเกลื่อนเพราะอะไรคะลูกสำแดงเท็จถ้าเจอเมื่อไหร่ จับปรับเมื่อนั้นแล้วโดนจ่ายไม่รู้กี่เท่าใช่ไม่ใช่ บุหรี่ไฟฟ้าอาจจะบอกว่าเป็นของอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเขาจะมีหน่วยปราบปรามของเขาเวลาเรานำเข้ามาสุ่มตรวจค่ะต่อให้เขาแค่สงสัยเขาก็สุ่มอาจารย์เคยไป เป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่งเขาส่งออกพวกแป้งอีกบริษัทหนึ่งส่งออกที่เป็นหลอดโฟมล้างหน้าเป็นหลอดโฟมเปล่านะ น้ำหนักมันเบาเขาบอกว่ามันสุ่มเสี่ยงว่าข้างในไม่ใช่หลอดโฟมเปล่า กรมศุลกากรที่เราเรียกข้างในตรวจก็เรียก เรียกเข้าไปตรวจเขาก็ขอเปิดตู้ทั้งตู้เลยเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเสียเวลาแต่ของไม่ตกเรือแค่นั้นเองอันนี้พอเข้าใจนะคะต่อมาค่ะ การใช้สิทธิประโยชน์ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขและระเบียบที่กำหนดเพราะฉะนั้นเขาเลยมีเชื่อมมาว่าปัจจุบันมันเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดเพราะอะไรคะลูกระบบต่างๆของหน่วยงานราชการตอนนี้เป็นระบบ E ใช่ไม่ใช่ E ทั้งหมดแต่ไม่ได้บอกว่าเชื่อมกันได้ต่อทั้งหมดหรือเปล่า อันนี้ไม่การันตี เพราะจากที่เคยเห็นมันเชื่อมกันจริงๆ พอหน่วยงานที่คนไม่ค่อยไปขอ มันไม่เชื่อม มันใช้กันคนละระบบหรือคนละเวอร์ชัน อาจารย์ยกตัวอย่างตอนจะส่งตัวกัมมันตภาพรังสีที่มันเป็นวัตถุอันตราย คลาสสี่ มันเป็นเหมือนให้หนูนึกตัวอย่างถ่านไฟฉายที่มันกำลังจะหมด กัมมันตภาพรังสีเป็นสินค้าอันตรายคลาสสี่ พอจะส่งออกทำไงอ่ะ ยุ่งยากมากเลย อาจารย์ต้องไปติดต่อตรงนี้ค่ะ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ให้เขาออกหนังสือรับรองให้ ยุ่งยากมาก พอไปเช็คในระบบเขาทำไมว่า status เขาไม่ให้เราผ่าน ผลปรากฏว่าสำนักงานใช้อีกแบบหนึ่ง กรมศุลกากรใช้อีกแบบหนึ่ง มันไม่ลิงก์ข้อมูลกัน สุดท้ายส่งออกได้ไหม ส่งออกได้ แต่ช้าหนึ่งวันเจอค่าเก็บของในคลังสินค้า เพราะว่ามันเป็นสินค้าอันตราย เจอค่าเก็บของอีก สามพัน บาทต่อหนึ่งวัน เป็นค่าใช้จ่ายใครรับผิดชอบ อาจารย์ต้องรับผิดชอบ ต่อมาค่ะ ไม่ห้ามการจำหน่ายในประเทศ โดยมีหลักการชำระภาษีตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าคุณใช้ในประเทศหรือขายในประเทศได้ทั้งคู่ แต่ถ้าคุณขายต่างนำไปขายต่างประเทศไม่ต้องเสีย แต่ถ้านำมาใช้ในประเทศเมื่อไหร่เสีย ต่อมาค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง กฎหมายที่เกี่ยวข้องทางด้านสิทธิประโยชน์ ถ้าเป็นของกรมศุลกากร ก็จะมีในส่วนของการคืนมาตรา ยี่สิบเก้า เอ่อ เขียนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ลูกเมื่อก่อนมันเป็นมาตรา สิบเก้า ทวิ ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็นมาตรา ยี่สิบเก้า เพราะว่าบางทีถ้าเผื่อนักศึกษามีแผนต้องไปฝึกงานหรือว่าไปสหกิจ รุ่นพี่หรือว่าหัวหน้างานหนูอาจจะเรียกมันว่า สิบเก้า ทวิอยู่ หนูจะได้ไม่งง มันขยับมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง สิบเก้า ทวิเปลี่ยนมาเป็นมาตรา ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเมื่อกี้รบกวนนะคะ ถ้ามันมีสไลด์บางสไลด์ อาจารย์แก้ไม่ทัน เห็นยังเป็นมาตรา สิบเก้า หนูแก้เป็นมาตรา ยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของ Bonded Warehouse คลังสินค้าทัณฑ์บน หรือ Free Zone แล้วมันก็จะมีอื่นๆเพิ่มเติมขึ้น ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนต้องรอเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ในการเชื่อมโยงของอีกส่วนหนึ่งต่อมาค่ะ พระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดพิกัดศุลกากรมาตรา สิบสอง และมาตรา สิบสี่ พิกัดศุลกากรมันเป็นรหัสสถิติที่ใช้เหมือนกันทั่วโลก ตอนนี้ต้องบอกแบบนั้น เราสามารถตรวจสอบพิกัดล่วงหน้าได้ในเว็บไซต์หนู search Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ากรมศุลกากร มันก็จะขึ้นข้อมูลที่เราอยากรู้เต็มไปหมดเลย แต่มันอาจจะมีบางอันที่มันไม่อัปเดต เพราะว่าหน่วยงานราชการเขาจะไม่ได้อัปเดตข้อมูลแบบนั้น แต่เขาจะใช้วิธีให้ผู้ประกอบการไปอบรม พระราชกำหนดพิกัดศุลกากร อัตราศุลกากรเขาเป็นการลดยกเว้นหรือการเพิ่มจากอัตราที่กำหนดไว้ในพิกัด คราวนี้เรามาดูค่ะ มันมีมาตรา สิบสอง กับมาตรา สิบสี่ มาตรา สิบสอง เป็นเรื่องภาษีให้เป็นไปตามนโยบาย ของความมั่นคงของประเทศ แต่ถ้าเป็นมาตรา สิบสี่ เป็นในเรื่องของตรงนี้ค่ะ ระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าแตกให้มันง่ายขึ้น มาตรา สิบสอง เป็นของในประเทศเรา แต่มาตรา สิบสี่ เป็นความร่วมมือหรือข้อตกลง เอฟ ที เอ ที่อาจารย์อธิบายไปแล้ว Free Trade Agreement คือการทำข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ กลุ่มประเทศไหนที่ทำกันบ้าง โอเคปะคะ ต่อมาค่ะ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดถึงจะได้รับสิทธิ์ ถ้าไม่ได้กำหนดไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ต่อมาค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ พรบชดเชย อากรสินค้าส่งออก พศ สองห้าหกศูนย์ เนี่ยค่ะ เป็นพรบศุลกากรที่เราใช้เวอร์ชั่นล่าสุด สองห้าหกศูนย์ ต่อมาค่ะ เราใช้พรบนิคมอุตสาหกรรม สองห้าสองสอง อาจารย์คาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะเปลี่ยน ถ้ามันมีอะไรที่ต้องทำไมคะลูก ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น คล้ายๆกับอะไรคะ Incoterm ใช่ไหมลูก Incoterm ต้องปรับเปลี่ยนทุกๆ สิบ ปี อาจารย์ทำงานใช้ Incoterm เวอร์ชัน หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตอนนู้นเลยนะ แล้วก็มาเวอร์ชัน สองพัน สองพันสิบ จนเวอร์ชันปัจจุบัน สองพันยี่สิบ ต่างกันนิดเดียวเอง ซื้อหนังสือแล้วยังไม่ส่งมาเลย เพราะว่ามันมันเปลี่ยนนิดเดียว เดี๋ยวรอ ถ้าเผื่อมีโอกาส เดี๋ยวจะส่งเอกสารหรืออะไรมาให้ฝั่งนี้ เพราะว่าอาจารย์จะถนัดทางด้านนำเข้าส่งออกเป็นหลัก แล้วก็ทางด้านสิทธิประโยชน์แบบนี้ ต่อมาค่ะลูก พรบส่งเสริมการลงทุน สองห้าสองศูนย์ อันนี้ก็ยังเป็นเวอร์ชันเก่า แต่คิดว่าในไม่ช้ามีเปลี่ยนแน่ๆ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของการชดเชยค่าภาษีอากร เขาบอกว่าเป็นมาตรการทางภาษีอากรประเภทหนึ่ง ที่รัฐบาลใช้ในการส่งเสริมการส่งออก เพราะฉะนั้นเขามองว่าเราไม่ควรผลิตสินค้าแล้วขายแค่ในประเทศ ควรผลิตแล้วส่งออก เขาเลยกระตุ้นให้เราส่งออกเยอะๆ เพราะกำลังการซื้อในประเทศตอนนี้ถามว่าเป็นไง ในประเทศตอนนี้แย่มากนะคะ ส่งออกก็ไม่ใช่มี
ดีใจครับตั้งแต่ลุงตู่มา
แต่ถามว่ามัน ถ้าขายในประเทศอย่างเดียวใครจะซื้อลูก เหมือนคนรู้จักกันจะกินกันทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่
ตั้งแต่พี่ตู่ภพธรมา เศรษฐกิจดีจัง
เราก็ต้องพยายามหาตลาดที่เราจะขายไปต่างประเทศให้ได้
ดีแตกไอ้เหี้ย
เคยมีบริษัทหนึ่งที่เคยมาขอคำปรึกษาตอนนั้น
ผมนี่ทำงานได้เงินเยอะมากเลยครับช่วงนี้
อึ้งไปพักหนึ่งเลยที่จะให้คำตอบเขาว่าจะส่งไปยังไงวะเนี่ยเขาทำรถเกี่ยวข้าว
เยอะ เยอะจนไปเอาข้าว ข้าวเก่ามากิน
รถไถนา ส่งไปที่ฝั่ง
ดีอ่ะดีแตก
ติมอร์เลสเต้
เยอะ เยอะเกินจนผมรู้ว่าข้าวเก่าก็อร่อยเหมือนกัน
แล้วเราเลยบอกว่าจริงๆมันส่งทางเรือก็ได้ ส่งไปแถบทางแถบแอฟริกาก็ได้ แต่คราวนี้ปัญหาของเขาคือสเปคของรถไถนากับรถเกี่ยวข้าวเขา
เมื่อคืนเห็นออมเฟซ ออมดึกชิบหาย
มันสูงเกินตู้คอนเทนเนอร์เยอะมาก
ตีสอง
ตู้ open top ก็ไม่รับ
ยังออนเลยที่กูได้ด้วยอ่ะ
หนูเรียนตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วใช่ปะตู้ open top ถ้ามันสูงเกิน
ไม่รู้ไอ้ออน
สายเรืออาจจะไม่รับเพราะมันเปลืองเนื้อที่ เขาบอกว่าไซส์มันใหญ่ oversize ทุกอย่าง ต่อให้ใช้ flat rack ให้ใช้ open top ก็ไม่ได้ ก็เลยถามเขาว่าทำไมหนูไม่ส่งเป็นชิ้นส่วนล่ะ แล้วไปประกอบที่นั่น เขาบอกว่าเป็นชิ้นส่วนก็ไม่ได้ คราวนี้ก็เลยตอบเขาว่าถ้าอย่างนั้นก็ส่งออกไม่ได้ ถ้าหนูไม่ย่อส่วนให้มันเล็กลง คือลูกค้ามีแต่ขายไม่ได้ สินค้ามีแล้วแต่ขายไม่ได้ พวกนี้น่ากลัว ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าจ่ายเงินชดเชยค่าอากรซึ่งมีอยู่ในต้นทุนการผลิต เวลาที่เรานำเข้าอะไรมาเราเสียภาษีพวกนี้มันคือต้นทุน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการส่งออกเราต้องได้คืนเงินอันนั้น เขาบอกว่าตามพระราชบัญญัติชดเชยค่าภาษีอากรสินค้าส่งออกที่ผลิตในราชอาณาจักร สองห้าหกศูนย์ เขาบอกว่าเขาจะคืนเงินในรูปของรูปบัตรภาษี บัตรภาษีจะเป็นบัตรที่เขาระบุมูลค่าเงิน คราวนี้เรามาดูในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆค่ะ เขาบอกว่าสินค้าที่ผลิตในประเทศและไม่เป็นของต้องห้าม เพราะฉะนั้นการได้รับสิทธิประโยชน์ เราส่งออกไป รัฐบาลจ่ายเงินคืนให้เราในรูปของบัตรภาษี อัตราการชดเชยตรงนี้วงไว้เองนะคะ อัตราการชดเชยขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตสินค้าแต่ละชนิด โดยใช้ลักษณะของราคา เอฟ โอ บี ก็คือ Free on Board ใบขนสินค้ามีขาเข้ากับขาออกใช่ไหม ใบขนสินค้าขาเข้าหนูจะต้องสำแดงเป็น ซี ไอ เอฟ แต่เวลาที่หนูส่งออกในใบขนหนูต้องสำแดงเป็น เอฟ โอ บี บางคนมีคำถามอาจารย์แล้วหนูไม่ได้ขาย Incoterm พวกนี้เลยล่ะ อาจารย์บอกว่าส่งออกใช้ เอฟ โอ บี แต่หนูขายเป็น ดี พี ยู ล่ะ หนูขายเป็น ดี เอ พี ล่ะ หนูขายเป็น D เอ่อ ขายเป็น ซี ไอ เอฟ ล่ะ คือคุณขายอะไรก็แล้วแต่ แต่ในเอกสารใบขนกรมศุลกากรคุณต้องระบุตามที่เขากำหนด ส่งออก เอฟ โอ บี นำเข้า ซี ไอ เอฟ ต่อให้คุณนำเข้ามาคุณเป็น Ex Work ก็ตาม โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น ชวนคิดนิดนึงว่าถ้าเรานำเข้า ทำไมเราไม่นำเข้าเป็น ซี ไอ เอฟ ไปเลยล่ะ ใช่ไม่ใช่ หรืออย่างน้อยๆนำเข้าเป็นอะไรที่มันคุ้มครองความปลอดภัยเรา เพราะยังไงเราก็โดน ซี ไอ เอฟ อยู่ดี และการทำประกันมันไม่ได้เยอะมากมาย มูลค่าในการทำค่าเบี้ยประกันมันไม่ได้เยอะ แต่มันทดแทนไม่ได้ถ้าสินค้านั้นเกิดเสียหาย ใช่ไม่ใช่ นี่นะคะตามนี้ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าสโคปของมันมีอยู่นี่ค่ะ ไปนอกราชอาณาจักรได้รับเงินคืนค่าสินค้าขายให้ส่วนราชการพวกนี้หรือโครงการต่างๆและวิสาหกิจต่างๆได้เงินคืน ขายสินค้าให้แก่องค์กรระหว่างประเทศที่มีสิทธิการนำเข้ามาในราชอาณาจักรได้คืนค่ะ เป็นบัตรภาษีให้เรา เพราะฉะนั้นเขาพยายามเพื่อให้เราขายลูกค้าที่มันเยอะขึ้นมากขึ้น มีเคสหนึ่งที่เพิ่งเคลียร์กันเสร็จได้ไม่นานนี้ เราเห็นรถยูโรไหมคะ รถเมล์ที่เป็นยูโร เห็นปะ สีฟ้าๆตอนนี้ที่วิ่ง มันจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อก่อนเขาใช้สิทธิประโยชน์ค่ะ เขาบอกว่ารถยนต์อันนี้นำเข้ามาจากมาเลเซีย ถ้าคนต่อให้ไม่รู้เรื่องนำเข้าส่งออก เขาเห็นป้ายยี่ห้อเขา search เขาก็เจอแล้วว่าไม่ใช่ made in มาเลเซีย แต่มันคือ made in China ถามว่าใช้สิทธิประโยชน์ได้ปะคะ ไม่ได้ เพราะเราสำแดงแหล่งกำเนิด มีอยู่ช่วงหนึ่งรถเคลียร์ออกมาไม่ได้เลยตอนนำเข้า เพราะว่าเราสำแดงผิด เราใช้การลดหย่อนภาษีขาเข้าผิด ต่อมาค่ะ สินค้าส่งออกที่ขอรับเงินชดเชย ต้องเป็นสินค้าที่ผลิตในราชอาณาจักร ราชอาณาจักรหมายถึง ถ้าอาจารย์ยกตัวอย่างอยู่ที่เมืองไทย ก็ผลิตอยู่ที่ประเทศไทย โอเคไหม ถ้าเขาใช้คำว่านอกราชอาณาจักรหมายถึงว่ามันออกจากเมืองไทยไปแล้ว ต่อมาค่ะลูก ประกอบแปรรูปแปรสภาพหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้ มีซึ่งสินค้าไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดหรือกระบวนการใดก็แล้วแต่ต้องได้รับเงินชดเชย อันที่สองค่ะ มีเงินค่าสินค้าที่ส่งออกนั้นเข้ามาจากต่างประเทศ เราดูได้ไงล่ะ ว่ามีเงินค่าสินค้าเข้ามา bank draft ค่ะ ดูที่ธนาคารมีเงินโอนไหม มี bank draft จ่ายเป็นเช็คมาไหม อี ที ที โอนเข้ามาเป็น swift code ไหม หรือเปิดเป็น letter of credit เข้ามาหรือเปล่า ต้องมีเอกสารอ้างอิง ต่อมาค่ะ ผู้ส่งออกต้องไม่ได้รับหรือไม่ได้สิทธิ์คืนหรือยกเว้นหรือลดหย่อนอากรตามกฎหมายอื่น ถ้าเราจะขอลดหย่อนเราต้องได้ตามกรมศุลกากรได้ตามหน่วยงานหรือรัฐวิสาหกิจอื่นๆที่เขากำหนด ตรงนี้ขีดไว้ค่ะ ต้องยื่นขอรับเงินชดเชยกรมศุลกากรภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ส่งสินค้าออก ตรงนี้ไฮไลท์ไว้เลยค่ะ บางคนถามว่าอาจารย์คะถ้าเกินหนึ่งปีล่ะ ทำเรื่องขยายได้ไหม ได้ แต่บอกไม่ได้ว่าอธิบดีกรมศุลกากรจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ ถ้าสมัยก่อนอาจารย์ทำงาน เกินหนึ่งปี อาจารย์ขอขยายอีกหนึ่งปีเขายังยอม แต่ตอนนี้ต้องรีบขอ ถ้าเรารู้ว่า เราขอคืนไม่ทัน ต่อมาค่ะ กรณีมีการส่งสินค้าคืนหรือต้องคืนเงินทั้งหมด เขาบอกว่าเราจะต้องคืนเงินชดเชยให้แก่กรมศุลกากรภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่สินค้าทำไมคะ เข้าหรือนับแต่วันที่ได้รับ คืนสินค้า ถ้าเราไม่คืนตรงนี้ค่ะขีดไว้เจอเงินเพิ่มค่ะ ร้อยละสองต่อเดือน จนกว่าเราจะชำระเงินคืนให้กรมศุลกากรครบ ถ้า สินค้าเราส่งไปมันเสียหาย และเราจำเป็นต้องส่งเงินคืนให้แก่ผู้ซื้อ เราต้องนำเงินนั้นคืนให้กรมศุลกากร แต่ส่วนใหญ่เคสเนี้ยที่อาจารย์เคยเจอ บางทีเราขายของเป็น credit term หนูเราไม่ได้ขายเป็นเงินสด กว่าเราจะได้เงินจริงๆมันช้า และอาจารย์มั่นใจว่าบริษัทแต่ละบริษัทเขาไม่ได้ส่ง ไม่ได้ส่งหนึ่งล็อตแล้วขอเงินคืนหนึ่งล็อตเขาจะเอาใบขนขาออกเป็นร้อยใบ หรือบางทีเท่าที่เขาจะรวบรวมได้ เพราะว่า นักศึกษารู้จักระบบ FIFO ไหมคะ First in First out คือถ้าสมมุติใบขนสินค้านำเข้าอาจารย์ยกตัวอย่าง ถ้าใบขนสินค้านำเข้าเป็นเลขที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณนำวัตถุดิบมา คิดตามนะ และคุณมาแตกเป็นใบขนส่งออก ไอใบขนที่นำเข้ามาเนี่ย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คุณสามารถผลิตและส่งออกไปได้เป็น สิบ ใบ เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ผลปรากฏว่าคุณไม่ขอคืน ศูนย์ศูนย์เก้า คุณขอคืน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่ขอ มาขอ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เท่ากับ สิบ ใบนั้นคุณขอคืนแค่ เก้า ใบ กรมให้ค่ะ อนุมัติให้ แต่ถ้ารอบสองนักศึกษามาขอ ศูนย์ศูนย์เก้า กรมไม่ยอม เพราะถือว่าคุณกระโดดข้ามใบขนนั้นไปแล้ว อะไรที่กระโดดไปแล้วไม่สามารถเอากลับมาขอได้ เพราะฉะนั้น มันเป็นข้อต่างกันระหว่างมาตรา สิบเก้า กับมาตรา ยี่สิบเก้า ต่อมาค่ะ คณะกรรมการตรงนี้สำคัญนะคะ คณะกรรมการพิจารณาชดเชยค่าภาษีมีใครบ้าง ปลัดกระทรวงการคลัง บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม มีกระทรวงการคลังเข้ามาเกี่ยวข้อง กระทรวงการคลังจำไว้ว่ากระทรวงการคลังดูแลกรมศุลกากร ดูแลกรมสรรพสามิต ดูแลสรรพากร เพราะฉะนั้นพอจะเดาออกไหมคะ เรื่องเงินเงินทองทองต้องพึ่งใคร ต้องพึ่งพี่คนนี้ กระทรวงการคลัง ใช่ไม่ใช่ กระทรวงการคลังดูแลหน่วยงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคณะกรรมการมีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน อธิบดีกรมศุล แต่ถ้าเทียบกันไม่มีใคร อัดเทปใช่ไหมลูก ถ้าเทียบกันสองตำแหน่งนี้นะ อธิบดีกับคนนี้ หนูว่าใครรายได้เดียวกัน ระหว่างอธิบดีเนี่ยตำแหน่งน้อยกว่าเนี่ยกับปลัดกระทรวงเนี่ย พอๆกัน เงินเดือนพอๆกัน แต่เบี้ยนำจับหรือเงินส่วนต่างที่ได้จากปราบปรามคนนี้ เยอะสุด เพราะอะไรคะลูก ถ้ามีใครนำเข้าของมาผิดกฎหมายแล้วต้องโดนจับ แล้วบังเอิญของนั้นสามารถเอาไปขายทอดตลาดได้ รางวัลนำจับกี่เปอร์เซ็นต์จำไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ อยู่ที่คนนี้ เพราะฉะนั้นคนถึงอยากมาทำงานกรมศุลกากรในส่วนปราบปราม แต่เข้ายากไหม เข้ายากมาก อันนี้ยอมรับ แล้ว สมมติรุ่นพ่อจะส่งต่อให้รุ่นลูกไม่ได้ค่ะ เขาไม่รับ เพราะเขามีเส้นสายของเขาอยู่แล้ว เมื่อก่อนพี่ชายอาจารย์ทำอยู่ในส่วนของศุลกากรอยู่ปราบปราม ไม่แปลกใจทำไมรางวัลนำจับเยอะมาก เดี๋ยวเช็คเป็นล้าน ซื้อบ้านเงินสดได้หกล้าน เราเลยบอกจับอะไรมาวะเนี่ยทองคำขาวจับอัญมณีมันเป็นของที่นำเข้ามาต้องสำแดงให้ถูกเขาสำแดงเท็จเพราะฉะนั้นมีค่าปรับอันเนี้ยมันเป็นเงินสีเทาๆแต่มันไม่ใช่สีดำ คือมันเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่าอะไรคนนั้นผิดเองเพราะฉะนั้นกรมศุลมีส่วนที่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบ่งกันเป็นทอดๆๆๆเพราะไทยทำงานในสวนป่าปาล์มแบ่งกันตั้งแต่หัวยันหางเพราะฉะนั้นมันเลยมีจับของเถื่อนเยอะมากถ้าคุณเห็น เสื้อผ้าแบรนด์เนม ถ้าลอกเลียนแบบเอาง่ายๆเขามาเดินเจอละห้าหมื่นตัวเดียวมันก็ต้องจ่ายห้าหมื่นเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอย่าทำของที่มันผิดกฎหมาย